รายการนี้ถูกบันทึกภาพในระบบดิจิตอล High Definition รายการนี้อยู่ในโครงการ วิศวัต HD Go to Play Digital ค่ะ
Life in the dream house. Life in the dream house. Life in the dream house.
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะมาพบกับรายการ Barbie and
Friends ค่ะ ดิฉันแพริสผู้ดำเนินรายการค่ะ
และ For Friend ค่ะ
ค่ะ ตอนนี้นะคะเราอยู่กันที่งานฤดูหนาวอำเภอฝางประจำปี 2557 ค่ะ ในการจัดงานครั้งนี้นะคะ เพื่อให้ประชาชนได้ช็อปจ่ายสินค้าภายในงานค่ะ และยังมีนิทรรศการจากหน่วยงานต่างๆค่ะ
ค่ะ และตลอดจนความบันเทิงจากศิลปินต่างๆนะคะ ภายในงานค่ะ ภายในวันที่ 10-19 มกราคม 2557 ค่ะ
ณ สนามกีฬาอำเภอฝางจังหวัดเชียงใหม่ค่ะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะ เราจะพาท่านผู้ชมเข้าไปชมภายในงานค่ะ ว่าจะมีสิ่งที่น่าสนใจและน่าสนุกแค่ไหนตามเลยค่ะ
흘리고 이제 여기 봐. Hey hey 거기 거기 미스터 여기 좀 봐봐 미스터 그래 바로 나
และตอนนี้นะคะเราก็มาอยู่กันที่ซุ้มแรกค่ะ ซุ้มดอยอ่างขางค่ะ เรามาดูกันนะคะว่าข้างในนะจะตกแต่งสวยงามแค่ไหนนะคะน่าเที่ยวน่าเที่ยวชมขนาดไหนนะคะ มาดูเลยค่ะ
립스틱 스틱 세우고 립스틱 스틱 세우고
ค่ะยกตัวอย่างภาพนี้นะคะ ที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวได้เสด็จอ่างขางนะคะ เมื่อปีพุทธศักราช พศ 2517 ค่ะ
มองเห็นพระเจ้าอยู่
ยังไม่เกิดกันใช่ไหมคะดิฉันก็ยังไม่เกิดค่ะส่วนคุณล่ะคะเกิดหรือเปล่า
โอ้ไม่ยังเป็นลมเป็นแรงอยู่ค่ะ
ค่ะ ส่วนภาพนี้นะคะ ที่สวน 80 ปีค่ะ กับกระหล่ำประดับนะคะ
สวยไหมคะ
สวยไหมคะ
สวยมากมากๆค่ะ
ค่ะ ตอนนี้นะคะ เราก็อยู่กันที่ซุ้มช้างอวอร์ดนะคะ เราจะมาสัมภาษณ์พี่เขานะคะ ว่าเป็นซุ้มเกี่ยวกับอะไรค่ะ ค่ะ ซุ้มนี้เกี่ยวกับอะไรคะ
ซุ้มนี้เป็น ผลิตภัณฑ์ที่แปรรูป ผลิตผลทางการเกษตรนะครับ จากที่ว่าเราสินค้าตามฤดูกาลมันจะมีข้อจำกัดในการระยะเวลา หรือว่าการบริโภค แต่เราเอามาแปรรูปใส่ในกระป๋องมันสามารถเก็บได้นาน จาก ผลไม้ปกติคือเก็บได้แค่ประมาณไม่ถึงเดือน แต่เราสามารถเก็บได้3 ปีอะไรอย่างเงี้ยครับ ผลิตภัณฑ์ของเราเนี่ยก็คือเป็น ผลไม้พื้นเมือง แต่ว่าไม่ได้ขายในประเทศส่งออก100%นะครับ ก็ตอนนี้เราก็เอามาให้เพื่อ ทดลองตลาดภายในประเทศเพื่อขยาย market share ภายในประเทศนะครับ
งั้นขอลองชิมนิดนึงนะคะ
ได้เลยครับตามสบายครับ
ตอนนี้นะคะเรามาอยู่กันที่ซุ้มการชิมอาหารนะคะ เราจะมาชิม ลำไยนะคะ อร่อยมากค่ะ หวานหวานมันมัน นี่คืออะไรคะ
อันนี้ข้าวโพดหวานชนิดครีมครับ
นี่คือข้าวโพดหวานชนิดครีมนะคะลองชิมกันค่ะ ชิมคอนค่ะ แบบ มันๆหวานๆค่ะอร่อยเวอร์ค่ะต้องมาชิมดูที่นี่นะคะ
อันนี้เป็นข้าวโพดหวาน อากาศที่ ค่ะ
เรามาชิมกันนะคะข้าวโพดหวานค่ะ
언뜻 괜찮네 내 눈에 좀 들어오네.
มันหวานหวานอร่อยเวอร์ค่ะงั้นก็ อร่อยเวอร์นะคะแล้วก็เราก็ต้องขอบคุณทุกท่านนะคะที่ พาเรามาที่ เราก็ต้องขอบคุณทุกท่านนะคะที่มาที่ซุ้มนี้นะคะขอบคุณค่ะ
ครับโอกาสหน้าหรือว่าแวะเวียนผ่านเราก็อยู่จนถึงปิดงานวันอาทิตย์นี้เลยนะครับ น้องๆหรือ ไปสื่อต่อขยายต่อว่าทางจังหวัดเราภูมิใจเสนอ ผลิตภัณฑ์สินค้าภายในเกษตรของพื้นที่อำเภอฝางเราพร้อมที่ อยากให้พวกเราได้ชิมนะครับจากที่ว่าเราเสิร์ฟเฉพาะต่างประเทศนะครับตอนนี้เรามาเสนอขายภายในประเทศก็ ช่วย present ต่อหน่อยแล้วกันนะครับผมขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ ตอนนี้นะคะเราจะมาสัมภาษณ์10คนที่หน้าตาดีค่ะ
ย้ำนะคะ
10คนที่หน้าตาดีเท่านั้นค่ะ ใครไม่หน้าตาดี เราไม่ให้คุณดูค่ะ ตามมาเลยค่ะ
Are you ready? You ain't ready. Touch me over here, touch me, touch me over there. Touch me over here, touch me over there, there. Touch me over here, touch me, touch me over there.
ค่ะ ตอนนี้นะคะ เราก็มาเจอผู้โชคดีของเราแล้วนะคะ เป็นสาวสวยกับหนุ่มหล่อค่ะ ชื่ออะไรคะ
อีกค่ะ
แกนครับ
ค่ะ ขอถามเพิ่มการงานในคืนนี้ด้วยค่ะ
คนเยอะมาก
มากมายมาก
ขอบคุณค่ะ
ค่ะตอนนี้นะคะเราก็มาเจอกับหนุ่มหล่อนะคะหนุ่มหน้าตาดีค่ะเราจะมาถามเขากันเลยค่ะ
Alright, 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 alright. Tonight I drop it low. 기분은 짜릿해. 심장은 터 져 blow.
ขออนุญาตค่ะ
넌 내 Johnny Depp.
ขอสามคำสำหรับคืนนี้นะคะ
อะไรครับ
ขอสามคำสำหรับคืนนี้ค่ะ
สนุกมากครับ
สนุกมากนะคะ แล้วก็อยากจะถามคำถามนะคะว่างานฤดูหนาวนะคะ ถ้าสมมุติว่าคุณนะคะ แบบไปงานฤดูหนาวเนี่ยแต่เจอแฟนคุณนะคะ แบบมากับกิ๊กเนาะ คุณจะทำไงระหว่างดูแบบเฉยๆค่ะ แล้วก็เข้าไปถามค่ะ เอาไงคะ
เฉยๆครับ
เอาเฉยๆเพราะอะไรคะ
ไม่ได้แคร์ครับ
ขอบคุณมากค่ะ
ชื่ออะไรคะ ชื่อนิ่มค่ะ
แล้วชื่ออะไรคะ
เอวครับ
ค่ะขอสามคำสำหรับคืนนี้ค่ะ
ก็ สนุกดีค่ะ
สนุกดีครับ
ค่ะเราจะถามคำถามนะคะว่าถ้าสมมุติว่าคุณเนี่ยมาคนเดียวเนาะแบบ มางานคืนนี้นะคะ แล้วแบบเจอแฟนควงแขนกับกิ๊กนะคะ แล้วคุณจะทำยังไงคะระหว่างยืนนี่แค่ยืนดูแล้วก็เดินเข้าไปถามเลยค่ะ
ก็เดินเข้าไปถาม
ถามว่าอะไรคะ
ถามว่ามากับใคร
แล้วคุณล่ะคะ
เหมือนกันนะครับ
แล้วถามว่า
มากับใครครับ
ขอบคุณค่ะขอบคุณสำหรับคำถามมากนะคะ
ค่ะตอนนี้นะคะ แล้วก็มีพิธีกรรับเชิญนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับพี่เบนนะครับผมตอนนี้นะครับผมมาแทน For Friend นั่นเองนะฮะตอนนี้ครับผม For Friend ของเราหายไปไหนแล้วก็ไม่รู้นะครับ งานก็ออกจะกว้างใหญ่ไพศาลน่าเดี๋ยวเราไปตามหาหนุ่มหล่อคนต่อไปกันเลยดีกว่า สวัสดีครับแล้วก็ตอนนี้นะครับผมเราก็มาเจอสาวสวยหรือเปล่านะครับ ชื่ออะไรครับชื่ออะไรครับ
ชื่อปิ๊งค่ะ
ชื่อปิงนะครับ มากันกี่คนครับวันนี้
มากัน4 คนค่ะ
มากัน4 คนนะฮะขอ3 คำสำหรับงานในวันนี้หน่อย
ฝุ่นเยอะมาก
ฝุ่นเยอะมากอ่ะจริงๆนะฮะมีคำถาม สมมติว่ามาเที่ยวงานดูหนาวเนี่ยใช่ไหมแล้วก็แฟนก็มาแต่มากับผู้หญิงอื่นทำไง
ตบเลยค่ะ
เข้าไปตบเลยเหรอ
ตบผู้ชายเลยตบผู้หญิง
ตบผู้ชายนะ
ไม่ได้ค่ะเดี๋ยวโดนตบคืนค่ะ
โดนตบคืนนะขอบคุณมากครับผม ครับผมแล้วตอนนี้นะครับผมเราก็เดินทางมาเจอสาวงามอีก2 นางนะครับชื่ออะไรครับ
เมย์การค่ะ
โอเคครับผมขอ3 คำสำหรับงานในค่ำคืนวันนี้หน่อย
สุดยอดเวอร์ หนาวมากเลย
สุดยอดเวอร์กันหนาวมากๆนั่นเองครับผมอ่ะ คำถามกันเลยดีกว่า สมมุติว่า แฟนของพี่นะมาเที่ยวงานนี้เหมือนกันนะคะ แล้วก็เดินมากับผู้หญิงอื่นพี่จะทำไงฮะ
เฉย
เฉยๆนะครับ
เชิดค่ะ
เชิดเลยนะคะเชิดใส่นะคะครับยังไงขอบคุณมากครับผม โอ้โหนะครับ แล้วตอนนี้นะครับผมก็เหลือเบนซ์นะครับเพียงคนเดียวนะครับในงานนี้นะฮะ ก็ดีเจปารีสนะฮะแล้วก็ ปอเฟรนะหายไปไหนไม่รู้เดี๋ยวยังไง ไปตามหากันในงานดีกว่าป่ะคนเยอะมากๆ
ก็เลยแก๊กฟอร์มทำเป็นอ้อมค้อมทำเป็นว่าดูเฉยเมยจนเธอมาขอเบอร์โทรเข้าทางแล้ว
เฮ้ยเจอแล้วครับเจอแล้ว อ้าวอยู่นี่นี่เองเป็นไงครับเป็นไงครับคอนเสิร์ต
มาบ้างค่ะ
คอนเสิร์ตสนุกมากๆเลยนะเห็นข้างหลังนะเห็นข้างหลังข้างหลัง
แต่เบอร์นี้จะได้ยินเสียงใจบอกว่า ท่านกำลังเข้าสู่บริการรับฝากหัวใจ ลงทะเบียน
สวัสดีค่ะชื่ออะไรคะ
โอ้ครับ
ขอสามคำสำหรับคืนนี้หน่อยค่ะ
มันใหญ่มากครับ
อ๋อใหญ่มากค่ะ ตอนนี้นะคะเราจะมีคำถามค่ะถ้าสมมติว่าคุณมางานเนี้ยแล้วเจอแฟนคุณมากับกิ๊กคุณ แล้วคุณจะทำไงคะ
ปล่อยมันไป
อ้าวทำไมล่ะคะ
ผู้หญิงหาได้ง่ายครับ
เอาเลยคะขอบคุณมากค่ะ
วันนี้เรามาโหวตในหัวข้อ หากคุณเห็นแฟนของคุณเดินไปกับกิ๊กจะทำอย่างไร ผลโหวตที่ออกมา คือ เท่ากัน5-5 ค่ะ ตอนนี้เหล่าพิธีกรก็ไปเดินช้อปปิ้งซื้อของในงาน จนไม่มีใครมาปิดรายการเลยค่ะ ก่อนอื่นต้องขอขอบคุณ บริษัทช้างอวอร์ด 1959 และงานกาชาดฤดูหนาวอำเภอฝางค่ะ เหลือแต่ดิฉัน เอาไว้พบกันใหม่โอกาสหน้า ลาก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ ดิฉันต้องไปเต้นแล้วค่ะกำลังมัน ไปแล้วค่ะ บายบาย โอเย่โอเย่
싫습니다. 좋습니다. 말을 좀 해봐. 있습니까? 없습니까? 내게 올 맘이 후회하지 않을 자신 있나요? Oh, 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 oh.
더 미루지도 또 숨기지도 난 그런 거 원래 잘 못해. 난 티내 내가 어떤 맘인지 네 어디가 어떻게 좋은 건지.
싫습니다. 좋습니다.
좋아요.